สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ไร่น้ำหนึ่งกมลภพเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้สายลับสายเกษตรมา ไผ่กิมซุงหรือตรงลืมแรงนะครับ หลังจากตัดแล้วก็เอามาแช่น้ำหมัก ชีวภาพท็อปโกของเรานะครับ เพื่อที่จะเร่งรากให้แข็งแรงโตเร็วนะครับ เดี๋ยวผมมาสาธิต ในการ เพาะชำนะครับ วัสดุเพาะผมใช้เป็น แกบดำนะครับ ตักไปเลยหนึ่งตัก ยัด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  แกะออกนิดหน่อย ขี้เกียจทิ้งเอาไว้นี่แหละ เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย ปกติทำเร็วอยู่นะวันนี้ขี้เกียจเลยทำช้า <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าไม่มืออาชีพ นะครับ ยัดแน่นๆหน่อย ครับจะได้ไม่หลุด เรียบร้อยหนึ่งถุง โอเค เราก็จะแช่ไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะให้ กิ่งไผ่ที่เราตัดมาจากต้นนะครับ ให้มัน ดูดซับ เข้าไปในเนื้อของลำกิ่งไผ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาไปเก็บกันยังไงกิ่งไผ่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ไป